ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการหาชิ้นส่วนตัวละคร Warframe ตัวใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Protea นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบิว กันก่อนนะครับ ว่าผมบิวยังไงนะครับ ส่วนมากจะเน้นไป
Orbis has been counting stars, operator.
ทาง Strength นะครับแล้วก็ลองมาก็ rank แล้วก็
All accounted for.
duration นะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับ ดูกันตามนี้นะครับ ส่วนอาวุธจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะลง ระดับยากสุด ให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นการหาชิ้นส่วนของ System นะครับ ผมจะเลือกลงที่ดาวเนปจูนนะครับ เลือกที่ Mission Capture นะครับ อันนี้เหรียญที่ใช้เข้าเล่นในแต่ละด่านนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เหรียญนะครับ
You are here on a capture mission.
แล้วก็ อัตราการ drop นะ ครับก็จะขึ้น
You must find, capture, and extract our target.
ที่รูป มุมด้านล่างที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ อัตราการ drop ตัวชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะอัตราส่วนน้อยนะครับ ก็อาจจะต้องลงหลายรอบกันหน่อย กว่าจะ ได้ครบ
You found a target. Capture them quickly before they escape.
โอเคครับเมื่อเราเข้า มานะครับเราก็ให้พยายามไปหาจุด ที่เราจะเข้าไปเล่นภารกิจ เพื่อหาชิ้นส่วนก่อนนะครับ อันนี้ผมเจอชิ้นส่วนเสร็จ
Excellent work. We'll interrogate the captive back at base.
เรียบร้อยนะครับ ผมก็เตรียมเข้านะครับ
Your part is done here, Tenno.
อันนี้ ผมเตรียม รี mana เฉยๆนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไป อันนี้นะครับผมเลือกเป็นอันตัวยากสุดนะครับ
An expedition to Granum's Void has been initiated. Seconds remain until gateway collapse. Hurry.
อันนี้เราต้องฆ่าให้ได้ ตามกำหนดนะครับก็
Robotic signature detected.
คือ
Lock and load.
75 ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ระดับแรง3แล้วก็ ไอเทมที่เราต้องการมันก็จะมีโอกาส drop ออกมาให้เรานะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ปล่อย skill 1เข้าไป แล้วก็ปล่อยให้มันยิง แล้วก็ตามด้วย skill 4นะครับ เพื่อขยายขอบเขต ให้มันกว้างขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็หายตัวยืนรอนะครับ แล้วก็เก็บ ไอตัว เม็ดสีเหลืองๆนี้นะครับ เพื่อเพิ่มระยะเวลานะครับ คือถ้าเราไม่เก็บนี้ เราตีไม่ทันแน่ๆนะครับ เราก็ยืนรอนะครับ เราก็สังเกตด้วยนะครับ ว่าอย่าให้ ไอตัว skill ของเรามันหมดเวลาเราก็ค่อยๆเติม skill เรื่อยๆนะครับ เราก็รอจนมันครบ75ตัวมันก็จะ ดีดออกให้เรานะครับ สำหรับ2ระดับนะครับ ระดับง่ายกับกลางนะครับ เราสามารถใช้ตัว อื่นลงก็ได้นะครับ ตัวระดับง่ายกับระดับกลางผมใช้เป็นตัว มีซ่านะครับ ลงซะส่วนใหญ่ ระดับยากนี้มีซ่ายิงไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องใช้ออกเตเวียแทนนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ครบ 75 ตัวนะครับ ระบบมันก็จะบังคับให้เราออกนะครับ เมื่อเราออกเสร็จนะครับ เราก็พยายามวิ่งไปที่ใกล้ๆจุด จบภารกิจของเรานะครับ เพื่อเราจะรอไอ้ตัวกัปตันมัน โผล่มานะครับ เพื่อเราจะเก็บเหรียญ ที่ใช้ในการเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวมันจะโผล่มานะครับ
Most wise founder, protect your avaricious servant.
นี่ครับ มันโผล่มาแล้วเราก็ทำการ จัดการซะไอเทมมันก็จะ drop มาให้เราเก็บนะครับ เราก็จำเป็นต้องลงอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ไอเทม สำหรับไอเทมชิ้นนี้กว่าผมจะได้มาผมลงไปเกิน 20 รอบนะครับก็เล่นวนไปเรื่อยๆ ส่วน system ค่อนข้างจะได้ยากนะครับ โอเคนี่นะครับเรามาเก็บเหรียญเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะใช้ลงในครั้งถัดไป ก็ลงวนไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้ วันละ5 รอบ 10 รอบก็แล้วแต่ความขยันนะครับ ส่วนไอเทมมันก็จะสุ่มให้นะครับตาม เปอร์เซ็นต์การ drop นะครับ อย่างที่ขึ้นเห็นในรูปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ